นะและถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ตั้งนะโมพร้อมกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามผมนะครับ อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทนัง
โอทนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยของบริวาร
พร้อมด้วยของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
ยกเข้า อ่ะทะลุเข้าเลย ยกมาเข้ามากินกันนะเดี๋ยวพระท่านจะบอก
ได้เลยใช่ไหมครับ จับทิศเลย จับทิศกันเลย บรรยากาศทำ ทำบุญนะถวายอาหารพระ บรรยากาศทำบุญ โรงเรียนสอนภาษาณรงค์ ไปแล้วไปเลย
ไอ้นี่ตัวอะไรครับ
ขาตัวไม่ไม่กี่ร้อยเองครับราคาถูกมาก เวลาไปไหนก็เวลาผมขึ้นร้องเพลงอะไรก็ไม่มีคนถ่ายให้ก็แล้วก็กดเอาเอง แล้วก็ได้เพลงเลย
นี่
เหลือเก็บ
เก็บใช่ไหม
เก็บ
เกิน
ขอบคุณนะครับ
ไอ้คนถือกินไปเลย
ในเมื่อกี้เห็นไหมลีน่าไปไหน สวัสดีลีน่าอ๋อลีน่าลีน่าเมาหรือเปล่า ฮะคุณครูลีน่าเมาหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จักลีน่าลีน่าเมาไหมวันนี้เอาเบียร์ไหม
ไม่ยังไม่ยังไม่
<laughs> มายังไม่อะเอาไวน์ไหม อ่า Everything okay?
I'm very okay.
Happy New Year.
Yeah, you too.
Happy New Year again. Happy New Year New Year Happy New Year บรรยากาศทำบุญ ประจำปีโรงเรียนสอนภาษาณรงค์ ที่เมืองพัทยานะครับ ขอให้โชคดีขอให้มีความสวัสดีปีใหม่นะครับ ทำบุญนะคะหนูเก่น ติดไปรษณีย์ครับ เนี่ยเนี่ยบริเวณ บรรยากาศรอบๆอาลีน่าไปเหรอ You going now?
Chieko's house
อ๋อ
Chieko's big party.
โอเคโอเค
New Year's
โอเค thank you one more.
No beer.
โอเค โอเค thank you. I wish you all the best นะ Bye bye ลีน่า see you bye bye วันสนุกครับอืม